พอดีมื้อนี้เนาะเป็นมื้อที่ว่าที่บ้านน้ำยาวของเฮานี่มีการจัดงานบุญประเพณีเฮาก็เลยถือโอกาสนี้มาแจกขนมให้กับเด็กน้อยเขาเลยเนาะ ตอนนี้มาแห้งนะพี่น้องเป็นขนมที่ว่ามาแต่ประเทศเวียดนามนะ คือขนมที่ว่ามาแต่เวียดนาม นี่เนาะพี่น้อง ยาซ่าขนมจากประเทศไทยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะมื้อนี้ เฮาสิมาทดสอบเนาะก็คือ เฮามีขนมจีนเอ้ยบ่แม่นขนมจีน ขนมไทยแล้วก็เป็นขนมเวียดเนาะ เดี๋ยวเฮาสิลองเอาขนมตัวนี้ ไปทดสอบเบิ่งว่า เด็กน้อยเขาเจ้าสิเลือกขนมตัวใดระหว่างขนมเวียดนามกับขนมของไทยเนาะว่ามันสิเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเฮาก็ได้นัด เด็กน้อยเขาเจ้าไว้แล้วแหละพอดีมื้อนี้เนาะเป็นมื้อที่ว่าที่บ้านน้ำยาวของเฮานี่มีการจัดงานบุญประเพณีเฮาก็เลยถือโอกาสนี้ มาแจกขนมให้กับเด็กน้อยเขาเลยเนาะกลับไปเบิ่งว่า ขนมสองยี่ห้อระหว่างขนมเวียดนามกับขนมของไทย เด็กน้อยเขาสิมักตัวใดหลายกว่ากัน เพื่อให้เกิดความยุติธรรมหลายที่สุดเนาะ เฮาก็เลยเลือกเอาขนมที่ว่ามีราคาสูสีกันก็คือราคาอยู่ประมาณ3 บาทเนาะ ไปเบิ่งว่าเด็กน้อยเขาสิเลือกขนมตัวใดเนาะ เฮาก็ได้นัดเด็กน้อยไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย สบายดี มื้อนี้ อ้ายสิเอาขนมมาแจกเนาะแล้วก็ให้น้องๆทุกคนนั่นเลือกว่า มันมีขนมอยู่3ประเภท สิเลือกตัวใดก็ได้แล้วก็ซี้มาเดี๋ยวอ้ายสิเป็นคนจิกแล้วก็ยายให้ไปแต่ละคนแต่ละคน เข้าใจเนาะ <laughs> ทางมันก็อยากเข้าหัวเลยนะ อ้าวเจ้าตัวใด เลือกเอาได้ตามใจเลย ตัวนี้ เอาตัวใดก็ได้บ่เป็นหยัง มื้อนี้คืออ้ายมาแจกฟรีๆนั่นแหละ คนทำยิดผ่านไปเนาะพี่น้อง ตกกนบเด้อ <laughs> ว่ายอกนะพี่น้องนี่ว่ายอกเอาได้ มีอยู่3อัน ตัวนี้ อยากได้ตัวใดก็ได้ ตั้งใจเฮียนเด้อ เอาแต่ได้ ตัวนี้ เฮียนอยู่บ่ยังล่ะม.2 เฮียนมันเก่งๆเด้อเท่าหน้าขนาดว่าเด็กที่หนึ่งอาจจะมาแจกอีก เด้อตั้งใจเฮียน เอายัง อันนี้ ตัวนี้มาแห้งนะพี่น้องเป็นขนมที่ว่ามาแต่ประเทศเวียดนามนะ คือขนมที่ว่ามาแต่เวียดนาม โอเคต่อไป เอาตัวนี้ ตั้งใจเฮียนเด้อมาทุกคน นะกับผ่านไปอยู่ประมาณ 2-3 คน เอาแต่เด้ ตัวนี้
เขียนอันเดียวกัน
นี่นะพี่น้อง ขนมไทย เอาแต่เด้ ตัวนี้ บ่อายดิ อายถามว่าอายนี่บ่อายดิ นะ ที่กี่คนบ่ได้หรอก อึด เข้าใจเด้อโอ เอาเดี๋ยวได้ ตัวนี้ นี่น้องพี่น้อง ยาซ่าขนมจากประเทศไทยนะ ตัวนี้ นะ ยี่ห้อมันยังมาโกเดะบ่ บูยี่ห้อมันยังแหละอ่านไม่ได้พี่ชม นะ ตั้งใจเฮียนเด้อหมดสู่สุคน ตัวนี้ ตัวนี้ กะ เนาะเฮาก็ได้แจกไปหมดสุคนแล้วเดี๋ยวเฮาสิไล่ไปเบิ่งเนาะว่ามีขนมของเวียดนามจักอันแล้วก็มีขนมของทางประเทศไทยจักอันเนาะ ก็เริ่มกันที่ผู้ทำเฮ็ดอันนี้แม่นเอามาโชว์ เอาขึ้นมาโชว์ยาสะ อายอยากถามหน่อยนึงเป็นหยังคือว่าเลือกขนมตัวนี้ทั้งๆที่ว่ามันก็มีทั้งว่า3อัน
อันนี้มันแสบกว่า
อันนี้แซ่บ อันนี้แซ่บกว่าว่าซั่นผู้ต่อมาเป็นหยังคือเลือกอันนี้เอาขึ้นมาโชว์หน่อยนึง
อันนี้แสบ
อันนี้แซ่บ เนาะพี่น้อง กะเพิ่นก็ได้ตอบไปแล้วต่อมา
อันนี้แสบกว่าอันอื่น
อันนี้แซ่บกว่าอันอื่น
เลย
อันนี้ เนาะ ยี่ห้อ เป็นหยังคือเลือกอันนี้
แสบ
อันนี้แซ่บ ตัวนี้ อันนี้แซ่บ อันนี้ดู อันนี้แซ่บ ตัวนี้พูดต่อไป แซ่บ อันนี้
แซ่บ
อันนี้แซ่บ <laughs> คือแบบผู้อื่นเขานี่เอาต่างหมดแล้วของเฮานี่ สำหรับเฮานี่เฮามักตัวนี้เนาะตัวนี้แซ่บที่สุดสำหรับเฮา ต่อมา
แซ่บ
อันนี้แซ่บ อันนี้
แซ่บกว่าหมู
อันนี้แซ่บกว่าหมูยกโบเด้อแซ่บกว่า พร้อมขนมมันใส่กล่องมัน ใหญ่มานี่เฮารอบ่ <laughs> อันนี้ดู แซ่บ แห้งๆโอ้ เบิ่งแขวมีจักเล็บ เบิ่ง เบิ่ง นี่เบิ่ง <laughs> อันนี้แซ่บ กะสิประมาณนั้นนะท่านผู้ชมกะเท่าที่เฮาได้ทดสอบไปกะ ขนมไทยที่ว่าเฮาทดสอบไปเนาะกะสิมีอยู่ตั้งแต่นี่1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ขนมเวียดสิมี1 2 3ขนมไทยมีอยู่8อันเนาะกับอันนี้ กะสิประมาณนั้นเนาะสำหรับการทดสอบของเฮาแต่สำหรับเหตุผลกะ เฮาก็บ่สามารถเว้าได้เนาะว่าเป็นหยังเพิ่นจึงเลือกอันนี้ เท่าที่ว่าเพิ่นได้เว้าสู่เฮาฟังก็คือ ขนมที่ว่าเพิ่นเลือกหั่นคือมันแซ่บสำหรับเพิ่นเนาะกะเฮาก็บ่สามารถตัดสินแม่นหยังได้เนาะเพราะว่านี่เป็นเพียงการทดสอบเท่านั้นเนาะ กะความมักของแต่ละคนมันบ่คือกันเฮาบ่สามารถตัดสินแม่นหยังได้เนาะกะ ขอบใจนำน้องๆเพิ่นที่ว่ามื้อนี้มาเข้าร่วมกิจกรรมของเฮาสวนขนมตัวนี้กะเฮากะสิแจกให้เพิ่นหมดนี่ล่ะเนาะ กะเฮาสิแจกให้หมดเลยเนาะ กะสำหรับคลิปนี้กะสิจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพบกันใหม่โอกาสหน้าส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั้นกะฝากท่านผู้ชมทุกท่านติดตามให้กำลังใจและที่สำคัญนะอย่าลืมกดตีมากระแลงเพื่อที่ได้บ่ผิดพลาดเอ้ย บ่ผิดซ้ำ หัว เพื่อที่ได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของพวกเราเนาะขอบใจทุกๆท่านที่ติดตามรับชมสบายดี นบ <laughs> บ๊ายบายเด้อ แต่แล้วจบแล้ว